สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับอาจารย์หมิวและอาจารย์
นอล่าค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะพวกเราอยากจะมาแนะนำนะคะ สาขาภาษาต่างประเทศของเรา
ว้าหรือภาษาอังกฤษนั่นก็คือ BP โปรแกรมนั่นเองนะคะ
ย่อมาจากอะไรคะอาจารย์หมิว
ย่อมาจากอาชีวะสองภาษาแห่งประเทศไทยค่ะ
เอ๊ะของเราเป็น2ภาษาอาชีวะแห่งแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ มาเรียนกับเราแล้วจะได้ภาษาอะไรบ้างคะอาจารย์หมิว
หนึ่งภาษาจีนค่ะ แล้วก็สองคือภาษาอังกฤษค่ะ
อันนี้คือภาษาหลักๆของเราเลยนะคะสองภาษานี้
ถูกต้อง
เวลามาเรียนแล้วนะคะ
ทำไมคะ
ถ้าเรียนแล้วได้จริงหรือเปล่าภาษา มีอะไรเป็นตัววัดไหมคะ
มีค่ะสำหรับภาษาอังกฤษของเรานะคะ ก็คือหลังจากนักเรียนเรียนจบแล้วใช่ไหมเราจะให้นักเรียนสอบโทอีกค่ะ แล้วก็สำหรับภาษาจีนสอบอะไรคะ
HSK ค่ะ
ว้าว
สองอย่างนี้สามารถสมัครงานได้ด้วยนะคะ
ใช่เลย
อาจารย์หมิว skill บวกภาษาเท่ากับโอกาสที่มากกว่าคืออะไรคะ
ค่ะ โอกาสแรกนะคะสำหรับ BP ที่จะมอบให้นักเรียนเด็กใหม่ปี 65 ทุกคนนี้นั่นก็คือถ้าสมัครเรียนปีนี้รับฟรี iPad คนละ1เครื่องเลย
โอ้เจน9หรือเปล่าคะ เครื่องใหม่ล่าสุดหรือเปล่า
Gen 9 ใช่ Gen 9 แน่นอน
ถามว่าทุกคนได้รับจริงไหมคะอาจารย์หมิว
ทุกคนได้รับจริงๆค่ะ ไม่ได้แบบโบโบเบเบ้นะที่แบบว่า3คนต่อ1เครื่องไม่ใช่นะคะ1คนต่อ1เครื่องจริงๆค่ะ นั่นคือสโลแกนของเรา
งั้นต่อไปนี้เราไม่ต้องพกหนังสือมาเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ iPad เครื่องเดียวนะคะใช้ในการเรียนการสอนได้เลยนั่นก็คือหนังสือเอ่ยส่งงานส่งการบ้านทำโปรเจกต์เราจะทำผ่าน iPad ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้อันนี้คือเข้าข่าย paperless กันเลย อีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์หมิว
ว่า
ได้ iPad เสร็จแล้วเรียนครบ3ปีแล้ว จบ3ปีปุ๊บต้องคืน iPad ให้กับทางวิทยาลัยไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ หลังจากเรียนจบแล้วใช่ไหมคะ iPad ก็จะเป็นของนักเรียนไปเลย
เอ๊ะบางคนสงสัยอีกคำถามหนึ่งค่ะ
ว่า
อาจารย์หมิวคะ หนูเรียนมาแล้วนะคะ ตอนนี้หนูจบม.3 แล้ว แต่หนูไม่รู้เลยว่าหนูอะควรจะไปสายอาชีพดี หรือสายสามัญดีคะ
ถ้างั้นเรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับ BP โปรแกรมไทม์ไลน์กันดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยก็คือถ้านักเรียนเรียนจบในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วมาต่อปวชที่ของเรา 3 ปีใช่ไหมคะ เราจะ1แหละก็คือมี iPad ใช่ไหม แล้วก็ในปวชของเราเนี่ยตอนการเรียนการสอนเนี่ยเราจะเน้นฝึกปฏิบัติมากกว่าท่องจำนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาเราทำปฏิบัติกิจกรรมนั้นจริงๆนะคะ เราได้ใช้ภาษาจริงๆเนาะ ฉะนั้นเราจะไม่ได้มานั่งท่องจำอย่างเดียว อ่านหนังสือสอบอย่างเดียวนะคะ เรามีการปฏิบัติด้วยการกิจกรรมนั้นๆนะคะ เพื่อส่งเสริมให้น้องๆนะคะ มีความกล้าแสดงออกในการใช้ภาษาให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ และต่อมานะคะ หลังจากเรียนจบปวช เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราต่อปวส ที่ BP อีก 2 ปี
แปลว่าตอนนี้คือเราได้วุฒิไปแล้วนะคะ2วุฒิด้วยกันนะคะตั้งแต่
สองวุฒินั่นคือวุฒิ ป
วุฒิปวช1นะคะ1ใบหมายถึง3ปีนะคะ1ใบแล้วก็ปวส2 ปีอีก 1ใบนะคะตอนนี้เรามีอยู่แล้ว2ใบนะคะแล้วหลังจากนั้นอยากจะต่อปริญญาตรีได้ไหมคะอาจารย์หมิว
ใช่ อีก หนึ่งใบ ได้ค่ะ เพราะว่าทาง BP นะคะ เราได้ทำ MOU กับสถานศึกษาชื่อดังทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ไปต่างประเทศด้วย
ไว้รองรับใช่ไว้รองรับนักเรียนอย่างแน่นอนเลยนะคะ เมื่อเราจบในระดับชั้น ปวส ใช่ไหมคะ มาต่อปตรีกับเราแค่ใช้เวลาแค่ 1 ปีครึ่ง
1.5 ปี
1 ปีครึ่งถึง 2 ปีเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูสถานศึกษากันบ้างดีกว่าเนาะค่ะสำหรับ BP นะคะก็มีการทำ MOU กับสถานศึกษาชื่อดังต่างๆ มากมายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ถ้าในประเทศเนาะก็จะมีมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ และก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ ทุกวิทยาเขตเลยสำหรับต่างประเทศนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ประเทศนะตอนนี้นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัย ADYPU ของประเทศอินเดีย และ 2 นะคะ มหาวิทยาลัยที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
มีเด็กเราไปเรียนที่อินเดียจริงๆนะคะ
ใช่
เรียนกลับมาแล้วด้วยนะคะแล้วก็จบแล้วแล้วก็ไปต่อที่อื่นก็มีนะคะแต่อีกเคสหนึ่งนะคะเด็กที่ไปต่อที่ออสเตรเลียกลับมาต่อป.โทอยู่ที่ประเทศอังกฤษตอนนี้ก็มีด้วยนะคะ
อืม อืม ว้าว
ตอนนี้เราพยายามผลักดันเด็กๆนะคะให้ไปต่อต่างประเทศให้มากที่สุด
อืม โอเคค่ะ
ส่วนสำห
สายสามัญ
รับใครที่จบม.3 แล้วอยากจะต่อสายสามัญ
อืม
เรามาเปรียบเทียบกันดูนะคะถ้าสายสามัญนะคะต่อป.ปลายนะคะถ้าม.ปลายเราต่อ3ปี3ปีจบแล้วเราจะได้วุฒิม.ปลาย1วุฒิถูกไหมคะวุฒินี้ส่วนใหญ่เวลาไปสมัครงานก็ไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่นะคะเพราะเป็นวุฒิที่ส่วนใหญ่เขาอยากจะได้วุฒิปวชปวสกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสอนเน้นทางด้านสายอาชีพโดยเฉพาะนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นส่วนใหญ่แล้วถ้าจบม.
ม.6
ปลายนะคะเราก็จะไปต่อกันที่ปริญญาตรีปริญญาตรีต่ออีก4ปีนะคะก็จะได้วุฒิอีก1วุฒินะคะ
ใช่เบียดเสร็จแล้วอ่ะเรียนกับเรานะคะได้ทั้งหมด 3 วุฒิเนาะแต่ละวุฒิคือใช้สามารถสมัครงานได้
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหนูจบม.3 แล้วต่อสายสามัญนะคะ วุฒิที่ใช้สามารถสมัครงานได้ก็มีแค่วุฒิปริญญาตรีวุฒิเดียวเองนะ
ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะสาขา BP ของเรา
อืม
มีกี่สาขาคะอาจารย์หมิว
มีทั้งหมด 5 สาขานะคะ ในระดับชั้นปวชเนาะสาขาแรกก็คือสาขาภาษาต่างประเทศค่ะ
ภาษาฮอตฮิตของเราเลยนะคะเป็นสาขาที่เด็กๆชอบสาขานี้ของเรามากนะคะ
Popular มาก
เวลามาสมัครของเราเวลาเข้ามาที่ Open House ของเราทีไรนะคะมักจะสนใจสาขานี้ของเราเป็นอันดับหนึ่งเลยสาขาที่ 2นะคะสาขาการตลาด
ใช่ และต่อมานะคะก็คือการท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะ
ใช่ค่ะสาขาถัดมานะคะคือสาขาการบัญชีค่ะ
โอเค และสาขาสุดท้ายนะคะสำหรับหนุ่มหล่อนะคะสาวสาวที่แบบเท่ๆเนาะก็คือสาขาช่างยนต์ต่างประเทศค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ สาขานี้นะคะเป็นสาขาที่ภาคหลังมักจะให้คนมักจะให้ความสนใจกับสาขานี้เนื่องจากว่า
เพราะว่าอะไรคะ
ช่างนะคะช่างที่พูดภาษาอังกฤษได้มีน้อยนะคะฉะนั้นเรียนกับเรานะคะ ช่างเป็นแล้วแล้วสามารถได้ภาษาด้วยอันนี้คือ skill บวกภาษาเท่ากับโอกาสที่มากกว่าจริงๆค่ะ
ว้าว
สำหรับใครๆนะคะที่กังวลว่าภาษาไม่ได้เลยเราไม่เก่งภาษาเลยอาจารย์หมิวเราเรียนได้ไหมคะ BP
เรียนได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะ มีพื้นฐานทางด้านภาษาอยู่ในระดับไหนนะคะ สามารถเข้าเรียนที่ BP ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าการเรียนการสอนเนี่ยเราจะเน้นผู้เรียนเป็นหลักค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีคอร์สหนึ่งที่เรียกว่า intensive course นะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ปูพื้นฐานตั้งแต่ระดับแรกเริ่มเลยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าเรียนกับเราแล้วจำไม่ได้นะคะ หลังจากเรียนกับเราจบแล้ว เรามีการทดสอบด้วยนะคะ ทดสอบในที่นี้เราจะมีทั้ง 2 ภาษาเลยนะคะ ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนภาษาแรกนะคะ
ว้าว
เป็นการทดสอบที่เรียกว่า TOEIC นั่นเองนะคะ
อ๋อ
ส่วนภาษาที่ 2 ภาษาจีนก็จะเรียกว่า HSK ค่ะ
จบไปแล้วนะคะ ยังจะมีใบประกันทางด้านภาษาคือภาษาอังกฤษคือ TOEIC ใช่ไหม แล้วก็ภาษาจีนคือ
ใช่ค่ะ
HSK ตัวนี้เอาไป แนบเอกสารใบสมัครงานเพื่อที่จะยื่นให้กับบริษัทที่เราอยากเข้านั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ BP แตกต่างจากอาชีวะอื่นอย่างไรคะอาจารย์หมิว
อันดับแรกเลยนั่นก็คือเน้นภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนอย่างที่บอกตอนแรกเนาะแล้วก็ต่อมานะคะก็คือนักเรียนเรียนจบนะคะได้ iPad คนละ1เครื่องแน่นอน
หนึ่งเครื่องนี้คือเก็บกลับบ้านไปเลยนะคะ
ใช
แล้ว iPad เรานะคะ
่
มีสิ่งสิทธิพิเศษให้ด้วยนะคะ
ยังไงคะ
ไม่ใช่ได้แค่เครื่องมาแล้วคือเมมเต็มปุ๊บก็คือจบอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ
อ้าวแล้วทำไงคะ
เรามี iCloud Storage ให้ด้วยนะคะ 200 กิกด้วยกัน
ว้าวและในระหว่างเรียนนะคะเราก็จะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรมากมายนั่นก็คือ 1 English Camp ค่ะแล้วก็ 2 ก็คือจะเป็นกิจกรรม Field Trip ทัศนศึกษานอกสถานที่ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ teacher ของเรานะคะมีอยู่2สัญชาติด้วยกันนะคะมีประเทศอังกฤษแล้วก็จากประเทศ
ฟิลิปปินส์ค่ะ
ค่ะทำไมเราถึงเลือกทั้ง2ประเทศคะเพราะว่าเราอยากให้เด็กๆนะคะได้ฝึกทักษะการฟังหลากหลายสำเนียงมากยิ่งขึ้นค่ะ อาจารย์หมิวคะ
ขา
ตอนนี้เด็กเริ่มสนใจแล้ว
ทำไมคะ
รู้สึกว่า
ว่า
เฮ้ยทุกอย่างดูดีแล้วค่าเทอมเท่าไหร่คะ
ค่าเทอมในระดับชั้นปวชของเรานะคะทั้งหมด5สาขาเดี๋ยวอาจารย์พูด4สาขาแรกกันก่อนเนาะก็คือสาขาภาษาต่างประเทศท่องเที่ยวต่างประเทศบัญชีต่างประเทศแล้วก็การตลาดต่างประเทศค่าเทอมจะอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะสามารถแบ่งจ่ายได้ทั้งหมด3งวดงวดละ 6,000 บาทและถ้าใครต้องการกู้กยศกู้ได้ไหมคะ
กู้ได้ค่ะในทุกกรณีเลยนะคะ
นะ ใช่ก็คือเอาง่ายๆถ้าส่งเอกสารยื่นกู้กยศก็คือกู้ได้แน่นอน 100% นั่นเองนะคะแล้วก็ยอดที่กู้ได้นะคะจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะแต่นักเรียนจะต้องจ่ายค่าส่วนต่างเพิ่ม 7,500 บาทค่ะและสาขาสุดท้ายนั่นคือช่างยนต์ต่างประเทศนะคะค่าเทอมจะสูงนิดนึงนะคะแต่คุ้มค่าแน่นอนนั่นก็คือ 23,000 บาทสามารถแบ่งจ่ายได้3งวดเช่นเดียวกัน2งวดแรกก็คือ 8,000 บาทงวดที่3ก็คือ 7,000 บาทนะคะกู้กยศได้อยู่ที่ 12,500 บาท และก็ต้องจ่ายส่วนต่างยอดอยู่ที่ 12,500 บาท เช่นเดียวกันค่ะ
แล้วชุดล่ะคะอยากสนใจแล้วอะ
คะ
หนูอยากรู้แล้วว่าชุดจะน่ารักขนาดไหนจะสวยขนาดไหนหุยแล้วผมอะจะหล่อไหมอะกับชุดนี้
ในระดับ4สาขาแรกเนาะก็คือจะเป็นชุดนักเรียนอย่างที่เห็นในภาพนั้นนะคะก็คืออาจารย์จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3 part นั่นก็คือชุดแรกก็เป็นชุดพิธีการนะคะชุดพิธีการนักเรียนจะใส่สูทนะคะแล้วก็เก็บผมนิดนึงเนาะมัดรวบผมให้เรียบร้อยชุดนี้เอาไว้ออกงานดู
ใช่ค่ะ
ทัศนศึกษานอกสถานที่หรือพิธีการต่างๆมากมายนะคะอย่างเช่น วันพ่อวันแม่อะไรวันลอยกระทงวันไหว้ครูอันนี้เราจะใส่ชุดพิธีการนะคะ
ใช่ค่ะ
และ
ถัดมานะคะเป็นชุดนักเรียนนะคะใส่อันนี้คือเป็นใส่เป็นเดลี่เลยนะใส่ทุกวันที่มาเรียนกับเรานะคะ
ถัดมาก็จะเป็น ใช่
ถามว่ารองเท้าใส่ผ้าใบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เรียนกับเรานะคะเป็นสไตล์น่ารักคิคุอโนเนะเลยนะคะส่วนช่าง ช่างก็คืออย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะแดงอลามกันมาเลยนะคะเดินกันมาทีก็คือบอยแบนด์เลยนะคะหล่อมากนะคะ
ยังไงคะ หล่อ หล่อเล ย ใช
อาจารย์หมิวเรามีสิทธิพิเศษให้
่ ค่ะ อะไรคะ
สำหรับใครที่รู้สึกว่าจิตใจเป็นประเภทอีกหนึ่งประเภทเข้ามาปุ๊บเป็นชาย
อ๋ออะไรบ้างอ่ะ อ๋อที่เขาเรียกว่าหนุ่มหล่อ
หนุ่มหล่อนะคะอีกสักพักหนึ่งอยู่ดีๆอยากเป็นสาวขึ้นมาเปลี่ยนยูนิฟอร์มได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ สำหรับนักเรียนที่เป็นสาวหล่อนะคะสาวหล่อ่เนาะเข้ามาปุ๊บแล้วแบบอยากแต่งกายเป็นผู้ชายแต่งได้ค่ะ
ใช
BP เปิดโอกาสให้แน่นอนแล้วก็สาวสองนะคะสาวสองของเราก็แต่งกายเป็นชุดนักเรียนหญิงได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะต่อไปนะคะช่องทางติดต่อของเราค่ะเริ่มสนใจแล้วอาจารย์หมิวเราอยากติดต่อเรามีช่องทางไหนบ้างคะ
เรามีทุกแอปพลิเคชันเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ 1 Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็ YouTube นะคะ ชื่อช่องทางของเรานั่นก็คือ BP Bilingual Program นะคะหรืออาชีวะ2ภาษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะโทรติดต่อเรานะคะสามารถโทรหาเราได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0944545145 กับอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0815456555 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันค่ะ